วางเหว่าเป็นระเบียบ
มาเนาะขึ้นมาเนาะ โอ้นี่ครับโอ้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 อายเขาอายเขา <laughs> อายเขาครับอายเขานี่อันนี้ประมาณแปดสิบครับนี่ครับโอ้ สุดยอดครับยกโป้ ตึ๊ดโอ้ สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ เหมือนเดิมครับพี่น้องวันนี้พามา ชมหว่านแหนะครับบ่อหารบ่อหารครับพี่น้อง บ่อหารวันนี้ คนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ บ่อของชาติซาวครับพี่น้อง บ้านเหลื่อมครับวันนี้อยู่บ้านเหลื่อมครับ ก็วันนี้มาคนเดียวครับผมทีมงานติดธุระนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไป ชิงรางวัลที่บ้านสลาหนองขอนนะครับผม อำเภอแก้งสนามนางครับพี่น้อง ตอนนี้ก็รอเวลาอยู่ครับเนี่ย นี่ครับเซียนแหมาถึงแล้วครับนี่ครับทีเด็ดครับ ตัวจี๊ดครับนี่สองคนเนี่ยตัวจี๊ดครับ
เขาครับ
อันนี้ตัวจ๊าดครับเนี่ย <laughs> ครับวันนี้เอายี่สิบห้าคนครับวันนี้ก็มาแล้วตามสายตาก็อยู่ประมาณสัก
สิบแปด
สิบห้าแพ ถ้ามาสิบห้าแพก็ได้อยู่คนละสองพันครับพี่น้อง นะครับผมช่วงนี้ก็รอเวลาครับบ่อเยอะครับวันนี้ นี่ครับบริเวณรอบๆครับนี่ครับมีแต่บ่อปลาเลี้ยงทั้งนั้นเลยครับเนี่ยวันนี้ก็มาร่วมสนุกกันครับเนี่ย ครับพี่ๆเซียนแหครับเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
ผมจำเราได้แต่เนี่ยผมจำเราได้มันต้องเป็นบ่อเก่านี่นะ
นี่ครับมาเจอเซียนไผ่ครับ นี่ครับกำลังดูนะครับบ่อนี้ครับนี่ บ่อนี้ก็ลงบ่อยนะครับนี่โอ้ปลาก็ตัวสวยรอบที่แล้วบัตรเท่าไหร่ให้บ่อนี้ ประกันหกสิบโลครับช่างลุยเป็นคนเหมาบ่อนี้ครับพี่น้อง โอ้หน่อยครับ นี่ครับปรึกษาหารือครับมีตะบอครับนี่ นี่ครับ เช็คดูตัวปลานะครับ
บัดดีน้องๆ
ก่อนลงครับต่ำบ่ เอาแสดงว่าวานบ่ถือสนะ นะครับปลามันอยู่โซนกลางพี่น้อง ต่ำบ่ มีอีกตัวบ่นี่ โอ้แห่ประมาณมือ
นี่ปลาหมูเดียวนี่
เออถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่อ้าวดูหนึ่งหนึ่งตัวครับน่าจะมีหนึ่งตัวอ้าวตัวนั้นออกไปแล้ว
โอ้โหอู้หยาหยาหยา
จากตัวโล นี่ครับมาเบิ่งใส่ปลาโอ้ใส่สวยใส่สวย อ่าโอ้อ้วนกลมบุรุษครับเบิ่งตัวปลานะครับเบิ่งตัวปลานี่ครับ
เบิ่งตัวปลาครับจะได้อุ่นใจ
ครับนี่ครับโอ้จับจับเบิ้งดูจับเบิ้งดูเอามือแทกดูมือแทกดู
สองตัวโล
บอพี่เบิ้งตัวปลาซื้อ
พอแล้วครับพอแล้ว
เบิ้งตัวปลาซื้อๆครับ
เอามือเอามือทับดูมือทับดูนี่ครับบัตรละพันสี่ครับนี่ บู๊ ครับเอาพอใจครับเป็นที่พอใจ นี่ครับพี่น้องอ่ากำลังเว้าเรื่อง การใช้กระชังปลานะครับนี่
มันปัดบ่ได้มันตามตามขอบตามขอบกระชังเขา
นี่ครับช่วง
ต้องเอาลงใต้หน่อยนึงจากสองสาม
ช่วงรอเวลาครับช่วงรอเวลา นี่ครับแชร์ความคิดกันครับ แชร์ความคิดกันพี่น้อง
มาให้มันต่ำกว่า
นะครับ
มันบ่ยากได้หรอ
ช่วงรอเวลาครับผมช่วงรอเวลา ครับยี่สิบห้าคนนะครับแต่ตอนนี้มาแล้วสิบห้าครับ หลงคือเขาครับผมใส่นวมเราต้องชก จับฉลากแล้วครับ ค่าบัตร หนึ่งพันสามร้อย บาทครับยี่สิบคนได้เบอร์เจ็ดพี่น้อง เดี๋ยวถ่าเบิ้งกันด้วยครับเด้อคือฟ้าเอาลงไปแท้แพ้น่ะคือว่าเหลืออีกสองสามคนพันมา นี่แหละตายเบิ้งนะพี่น้องเอ้ยบุตรห่าวหลายท่านมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งท่านครับ เบอร์ไหนเจ้าเบอร์ไหนกูเบอร์เจ็ดครับเบอร์เจ็ด
น้ำหมาตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
หนึ่งนู่น
โอ้ ยนี่นะ
เอาแล้วครับพี่น้องหลังจากที่ล้อกันมาครับ เริ่มแล้วครับจวดครับบัตรราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับยี่สิบคนนะครับจวดครับ มันหมานครับผมมันหมานครับบ่อหานครับผมบ้านเหลื่อมครับวันนี้ บ่อเสาไฟฟ้าแรงสูงบ้านเหลื่อมครับถ้าใครเคยมาแล้วก็ น่าจะรู้ครับปลาบ่อนี้ครับก็ถือว่าใช้ได้ครับผม รอดูแห่แรกครับจะยกขึ้นไม่ขึ้นครับพี่น้อง รอลุ้นกันเลยครับนี่ บิดแล้วครับบิดแล้วครับ ดูเลยพี่น้อง ใครจะเอาขึ้นก่อนกันครับ เดี๋ยวโอ้ โห นี่ครับยกขึ้นมาแล้วครับเมื่อกี้ครับนี่ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยครับนี่ นี่ครับเต็มแหทุกคนครับนี่ครับ นี่ครับมาดูแพนี้ครับ หนึ่งสองบิดแล้วครับบิดแล้ว นี่บ่อหานี่ต้องอาศัยความเร็วครับพี่น้อง ต้องอาศัยความเร็วครับโอ้ยกไม่ขึ้นครับต้องลงไปแล้วครับนี่ อึ๊บโอ้ครับไม่ขาดสิบโลครับนี่แหนี้ครับนี่ โอ้สุดยอดครับผม นี่ครับผมอาศัยความเร็วครับมาดูครับว่าใครจะหว่านแหสองก่อนกันครับนี่ นี่ครับปลาไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง ลุ้นช่วยกันไปครับ บ่อนี้ปกตินี่ยี่สิบห้าคนนะครับแต่ว่ามาแค่ยี่สิบคนครับวันนี้ ต้องรอดูผลงานตอนขึ้นครับผม บ่อหานนี่ ต้องรอดูนี่ครับแกยังไม่เสร็จเลยครับต้องใช้เวลาแกะนานหน่อยครับใครแกะไว้ได้เปรียบครับนี่ บ่อหานครับ นี่ครับถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยครับนี่ไกลๆเรามองไม่ค่อยเห็นครับถ้าซูมไปก็เดี๋ยวภาพมันจะแตกครับมันจะไม่ชัดครับนี่ครับนี่ครับเสื้อแดงๆครับนี่ ยังแกะยังไม่ออกเลยครับนี่ ปลาอยู่ประมาณสองตัวโลครับสองตัวโลกว่าครับแล้วก็ตัวละเจ็ดแปดขีดครับนี่ ไซโลก็มีครับเห็นขึ้นมาแล้ว นะครับตอนนี้แหสองยังไม่มีนะครับนี่ รอดูว่าใครจะเป็นแหสองนะครับคนแรกนะครับนี่ครับ ขึ้นศอกแล้วครับนี่ชาติซาวครับนี่พี่ชาติครับ เอาแล้วครับเซียนโก้ไกลๆนู้นครับเอาแล้วครับแหสองครับนี่ ลุ้นกันครับพี่น้อง <laughs> ครับผมความไวเป็นของปีศาจครับบ่อหานครับ ถ้ามัวแต่มานั่งเล่นแกะช้าๆนี่เสียเปรียบครับ แหก็ต้องใช้เอ็นใหญ่ๆหน่อยครับถ้าแหเอ็นบางๆนี่ก็แกะไม่ได้ครับมันจะพันครับพี่น้อง นะครับผม ตรวจไปแล้วครับพี่น้องนี่หัวครับเพิ่งแกะเสร็จครับนี่ครับแสดงว่าแหเมื่อกี้นี่โดนเยอะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะดูใกล้ๆครับนี่ เอาคนที่นี้นะครับเสื้อสีชมพูนะครับพี่น้องหมานก็มู ทารุ่นตอนนี้ก็แหสองกันก็เกือบทุกคนแล้วครับตอนนี้ ดูแหสองบางคนก็แหสามแล้วครับเนี่ย รอลุ้นนี่ครับเสื้อชมพูชมพูเนี่ยครับมาจากพุทธไทยสงฆ์ครับนี่ลืมถามชื่อแกครับ แต่รู้ว่าแกมาจากพุทธไทยสงฆ์ครับผม นี่ครับลุ้นแล้วครับนี่ <coughs> มาดูครับพี่น้อง เข้ากี่ตัวครับรอบนี้แหสองครับเมื่อกี้นี่น่าจะอยู่ประมาณเกือบ สิบโลแล้วครับ แหแรกแก ลุ้นครับพี่น้องลุ้นครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับยกขึ้นไม่ขึ้นครับโอ้โห โอ้ นี่ครับประมาณสิบยี่สิบตัวครับนี่โอ้ประมาณจริงๆครับแหแกครับนี่ บ่อหารนี่ขึ้นอยู่กับการจับฉลากด้วยครับพี่น้อง ใครจับฉลากได้พื้นที่ไม่ดีบริเวณไม่ดีก็จะเสียเปรียบหน่อยครับแต่ว่าปลาก็อยู่ทั่วบ่อแล้วครับแต่ขึ้นอยู่กับการจับฉลากด้วยนะครับพี่น้อง นี่ครับแพ้นี้ครับนั่งแกะเลยครับ <laughs> นั่งแกะเลยครับผมความไวเป็นของปีศาจครับ นี่ครับมาดูฝั่งทิศตะวันตกกันบ้างครับนี่เซียนโก้ครับมาลุ้นกันครับ แหเก้าศอกครับนี่เซียนโก้ครับเซียนโก้น้องโบบานครับนี่ยึดยึดยึด ยึดยึดเหนือเทคนิคของเขาครับนี่เทคนิคครับเขาไม่อยากให้คนเห็นครับผมแอบไว้ครับนี่จึกจึกจึก จึกมาลุ้นครับมาลุ้นครับเอามาวางแล้วครับบิดแล้วครับบิดแล้วครับบิดแล้วครับ มาลุ้นนะครับพี่น้อง บิดแล้วครับยกแล้วครับยกแล้วครับยกแล้วครับโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้นี่ครับ เซียนโก้ครับทีเด็ดครับนี่ตัวจี๊ดเลยครับนี่ รอบที่แล้วก็ไปมาเจอกันมากันนี่ครับอย่างไม่ขาดครับผม ร้อยกว่าโลครับไปบ้านหนองรวกครับผมแต่วันนั้นลืม อัดคลิปมาลงให้ เอฟ ซี พี่เซียนแหได้ดูกันครับนี่โอ้จะได้มากครับบ่อบ้านหนองรวกของกอฉลองฟาร์มนะครับ แบตหมดครับวันนั้น นะครับนี่ก็สู้กันต่อครับปลายังไม่หมดนะครับนี่ขึ้นเรื่อยๆครับผม รอลุ้นกันครับพี่น้อง นู่นครับลีลาการสลัดปลาครับพี่น้องไม่สนใจครับขาดไม่ขาดไม่รู้ครับสลัดอย่างเดียวครับนู่นครับ เวียงแหสลัดอย่างเดียวครับนี่นี่ครับน้องเขาครับเซียนอ้นครับผมจับฉลากได้คู่กันครับล็อกเบอร์หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมารอดูเซียนอ้นครับรอบนี้ บิดเหมือนกันแล้วครับ บิดแล้วครับบิดแล้วครับนี่น้องบัวบานส่งเข้าประกวดสองแพร เนี่ยมียิ้มครับมียิ้ม ลุ้นครับพี่น้อง โอ้โหดูเม็ดครับนี่ขึ้นตามแหมาเลยครับนี่เขย่าแล้วครับเขย่าแล้วครับยกขึ้นไม่ขึ้นครับ โอ้ไม่เท่าไรครับนี่ครับไม่เท่าไรของเซียนอ้นครับผม นี่ครับมาดูอีกแหหนึ่งครับเมื่อกี้แกะเสร็จแล้วครับพี่น้องมาดูแหนี้จะหมานมันแหเมื่อกี้หรือเปล่าครับเซียนโกครับผม เอาละครับเอาละครับ นี่ครับดูท่าครับผมไม่สนใจครับก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวครับบิดครับทีนี้บิดใต้น้ำครับนี่สงสัยผมว่าบิดใต้น้ำครับนี่กระตุกแล้วครับ เอาละครับเอาละครับมาดูว่าแพจะจมไหมครับ ลุ้นครับพี่น้อง วางแหแล้วครับบิดแล้วครับทีนี้ ยกแล้วครับยกแล้วครับ เอาแล้วครับหนึ่งครับโอ้โอ้ ไม่ธรรมดาโอ้สุดยอดครับนี่ คนเดียวเลยครับนี่โอ้ยสองแหนี่ปาไปสิบยี่สิบโลแล้วครับนี่โอ้ทีเด็ดครับนี่เซียนโกครับนี่ดูลีลาการแกะครับจึ๊บปุ๊บปุ๊บครับ โอ้เร็วจริงๆครับนี่ครับสุดยอดครับ นี่ครับดูใกล้ๆกันนี่ครับนี่รอบเมื่อกี้ได้ไม่กี่ตัวประมาณห้าหกตัวมาดูรอบนี้ครับผม เจ้าอ้นนะครับ อ้นหนองบัวบานครับผม ลุ้นครับพี่น้อง ลุ้นกันครับนี่
ทางแม่นจ้าเนี่ย คือกวงอยู่ด้วยนะ
ยังไม่เท่าไรครับผมยังสู้เซียนโก้ไม่ได้ครับ โอ้นี่ครับ เล็งแล้วครับเล็งแล้วครับหนึ่งสอง จวดครับพี่น้องโอ้สัมพอแล้วครับ แหมันคือถือปลาหลายแต่พี่น้องบ่ได้โอ้ยแหไม่อยู่แล้วครับสิบสี่ศอกครับนี่ ปืนนี้แหใหญ่จริงๆครับ นี่ครับเซียนต้อมโกกตะแป้นครับผมอยู่จับฉลากได้เบอร์สี่นะครับนี่อยู่มุมอับครับข้างเสาไฟฟ้าแรงสูงครับพอได้เก็บครับผมจานละสี่ห้าตัวครับ นี่ครับหันมาเจออีกแล้วครับเนี่ยเซียนพุทธไทยสงฆ์ครับผมโอ้ยแหแกหมานจริงๆครับเนี่ยที่ที่ใส่เสื้อสีชมพูเนี่ยครับพี่น้อง หันมาตอนไหนก็โดนตลอดครับฉาละเจ็ดแปดตัวครับนี่แล้วมารอดูผลงานตอนแกขึ้นน้ำนะครับ อันนี้เจ้าของบ่อก็รับประกันไว้ ยี่สิบห้ากิโลนะครับใครไม่ถึงยี่สิบห้ากิโลก็จะ ส่งค่าน้ำมันให้ สองร้อยบาทนะครับผม หุ่นกับเซียนไผ่อยู่ตรงกลางครับนี่ไม่รู้ถูกไม่ถูกนะครับเดี๋ยวมาดูเซียนจิ๊บครับนี่ว่าจะมีตัวไหมครับนี่ มารอดูกันครับนี่กระตุกกระตุกเล็กน้อยครับ น้ำมันไม่ลึกนะครับน้ำตื้นๆครับพี่น้องอยู่ประมาณเท่าเอวนะครับ ส่วนมากบ่อเลี้ยงปลา ก็จะน้ำประมาณนี้ครับผม มีตัวไหมครับโอ้ฟาวแล้วครับผม <laughs> เอาละครับเริ่มหันหน้าสายหน้าแล้วครับ ดูเซียนต้อมครับอ้าวเซียนต้อมยังโดนอยู่ครับ สามสี่ ตัวครับพี่น้อง ก็บ่อนะที่ประมาณสองไร่กว่าๆนะครับเกือบสามไร่นะครับ รับยี่สิบห้านะครับมายี่สิบนะครับก็จะถือว่าห่างพอสมควรครับ ครับแหสีขาวนี่ครับเสื้อชมพูดูอีกครับจะโดนปลาไม่โดนครับโอ้มันจริงครับแกครับวันนี้กับเซียนโก้นี่พอๆกันเลยครับนี่ รอดูตัวครับผม ลุ้นแล้วครับ ยกแล้วครับผม มีตัวไม่มีตัวครับ โอ้นี่ครับโอ้แหแกมันจริงครับนี่เพื่อนเขาได้ทีละสองครับแกได้ทีละห้าครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวมาดูเซียนจิ๊บครับนี่ตรงกลางครับผมทีมงานนักเลงปลาครับนี่มาคนเดียวครับวันนี้ลอยมาคนเดียวพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่ลอยครับ ทีมงานติดงานครับเอาไว้ลุยบ้านสลานครครับมาดูเขาจะมีตัวไหมครับรอบนี้ โอ้ นี่ครับสามสี่ตัวก็พอได้เก็บครับผมปลามันวิ่งครับ บางคนก็บนอยู่บนแพครับบางคนก็ลงน้ำแล้วครับตอนนี้ จวดโอ้โหดูแหแกทำพอถูกปลาเยอะเลยครับนี่สูสีเลยครับกับเซียนโก้ครับนี่ วัดกันที่ความเร็วครับตอนนี้ แต่ตอนนี้ปลาก็ถือว่าตัวสวยครับแต่ว่าก็จะ เยอะไม่เยอะไม่รู้นะครับต้องรอดูตอนขึ้นน้ำนะครับเจ้าของบอกว่าปล่อยไว้ สี่พัน ตัวนะครับผมปลานิลมันครับ ปล่อยไว้ สี่พัน ตัวพี่น้อง จะมารอลุ้นกันครับนี่แก ชักแหมาแล้วครับนี่ ดูว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ลุ้นครับพี่น้องลุ้นไปด้วยกันครับ ส่วนมากบ่อหาน้ำตื้นๆนี้ก็จะถูกประมาณ สี่ห้า ฉากแรกนะครับแล้วก็จะห่างไปเลยนะครับพี่น้อง ช่วงแรกๆเราต้องปลดให้เร็วนะครับ เอานี่ครับนี่ครับได้อยู่ครับ สองตัวครับพี่น้อง นี่ครับขึ้นมาแล้วครับบอกว่าพอใจแล้วครับผมบัตร หนึ่งพันสามร้อย บาทไม่ขาดแปดสิบโลครับนี่เซียนโก้ครับ นะครับเดี๋ยวตอนขึ้นน้ำนะครับเดี๋ยวเก็บของจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่ของเซียนโก้ครับเซียนโก้น้องโมบานครับทีเด็ดครับคนนี้ บัตรแพงบัตรธรรมชาติบัตรเปิดบัตรหารไปหมดครับไม่สู้ไม่สนครับสู้ราคาอย่างเดียว นี่ครับมาดูเจ้านี้ก็โอ้โหนี่ก็เยอะเหมือนกันครับประมาณหกสิบครับผม สุดยอดครับนี่ยิ้มแฉ่งเลยครับบัตรราคาสาม หนึ่งพันสามร้อย บาทครับพี่น้อง ประมาณหกสิบโลได้ครับนี่ เยอะอยู่ครับนี่ ผ่านครับคนนี้ก็ ผู้รับเหมาก็เดี๋ยวจะเดินดูนะครับผม ทีละเจ้าทีละเจ้านะครับ ว่าใครจะผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะครับใครไม่ผ่านก็คืนค่าน้ำมันสองร้อยบาทครับ กิโลครับ
ยังไม่รู้ครับ
<laughs> กิโลครับ
ห้าสิบครับ
<laughs> นี่ครับแอบมาดูเซียนไผ่ครับเนี่ยเป็นไงครับสถานการณ์วันนี้ ใส่หัว ใส่หัวที่อะไรยกไม่ไหวใช่ไหม แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปกินนมก่อน เอาเซียนไผ่ยกดูหนะครับเนี่ย กาไว้แปดสิบโลครับวันนี้ นะครับโอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ไม่ขาดหกครับไม่ขาดหก นี่ครับมาแล้วครับนี่ถ้าเต็มเข่งนี้เข่งละห้าสิบโลนะครับนี่
ผมบ่อยู่ดอก
เข่งละห้าสิบโลครับอันนี้ สี่สิบครับของเซียนโก้ครับ
เซียนโก้
นะครับเอาตัวโชว์ไซส์ปลาหน่อยโชว์ไซส์ปลาสักตัวหน่อย
ไม่ใส่ปลาตัวงามแน่
นี่ครับ ประมาณแปดขีดนะครับเนี่ย ปลาธรรมชาติกินเยอะครับวันนี้เลยมาหาปลาหารครับวันนี้ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ นะครับโอ้ยทำอย่างดีครับเนี่ยโอ้สามกระชังนะครับนี่สองคนเนี่ย
ตามกระชั่งนี้
อายเบิดแล้ว
โอ้ <laughs> ผ่านครับผ่านครับวันนี้ครับผ่านเป็นบางคนครับ <laughs> นะครับพี่น้อง ครับตามมาดูครับตามมาดูตามมาแล้วนี่เซียนต้อมครับผม ยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยนี่ครับ เซียนต้อมโกกแป้นครับนี่ครับ โอ้ ประมาณหกสิบครับนี่ครับ
จวดจวดครับจวดจวดจวด
ไม่ได้ค่าประกันครับไม่ได้ค่าประกันครับ
นี่คนได้อยู่นี่
<laughs> นี่ไหนป๋ายกโชว์หน่อย
ได้ได้ประกันนี่
ได้ประกันแน่ใช่ไหมเออนะครับเจ้าของบ่อประกันไว้ใครไม่ถึงยี่สิบห้าโลนะครับ คืนเงินให้สองร้อยบาทนะครับ โอ้ได้จริงๆครับแผลนี้ไม่ถึงครับไม่ถึง อ่านะครับเจ้าของบ่อจะประกันนะครับสองร้อยบาทนะครับวันนี้ราคาบัตร หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับก็ คืนค่าน้ำมันรถเนาะป๋าเนาะ
ครับ ครับนะ
อ่าโอเคครับอันนี้ไม่ถึงครับนี่เจ้านี้ครับนี่ครับก็หมานใครหมานมันครับผมพี่น้อง นะครับคนสู้ก็สู้ต่อนะครับเนี่ย เจอกันครับเจอกันตรงไหนหมานตรงนั้นครับเซียนตุกครับผมเป็นไงครับวันนี้จะได้ซ่อมไหมครับ
ยังไม่รู้กันเลยครับดิ
อ่าเนี่ยครับมารอลุ้นกันครับพี่น้องมาถ่ายเบิ้งพี่น้องเอ้ยยี่ห้าโลสองสองร้อยสันว่าเซียนตุกว่าจะเฮ็ดจังไดยี่สิบสี่โลซะเนาะ ได้ค่าน้ำมันเดี๋ยวมารอดูครับนี่ <laughs> นู่นครับ หันไปครับโกวัดกายิ้มอย่างเดียวครับนี่ยิ้มอย่างเดียวครับตักอย่างเดียวครับนี่ถุงเดียวยังไม่หมดเลยครับนี่ นะครับผมโอ้บะขาดดอกเนี่ยห้าสิบหกสิบโลเนี่ย
อ้าวไปกันยุก
เอาถุงแรกจ้ะนะ โอ้เห็ดบาปหมูโพด นะครับผม เดี๋ยวถ่ายให้ดูทั้งหมดนะครับพี่น้อง เอารุ่นเด้เนี่ยรุ่นเด้เนี่ย รุ่นเด้เนี่ย เว้อเว้อมันยกซ้ายเพิ่นดูว่า เอาปลาขึ้นก้อนบ่อเรื่องใด เอากระมังขึ้นก่อน
ปลารางวัลปลารางวัล
ครับเสียนตุกครับโอ้กระชังเล็กๆครับแต่มันบานครับผมเฮ้ยระวังขาดได้ยกตุด โอ้ผ่านอยู่ครับนี่ ไม่ขาดครับ โอ้น่าจะได้ประมาณห้าสิบโลครับนี่ถ้าเต็มกระบะนี้ร้อยโลเนาะ ประมาณห้าสิบครับ ถือว่าผ่านครับนี่ครับมารอชมอีกเจ้าหนึ่งครับนี่ หันหันหน้านี้แล้วครับนี่หันหน้านี้แล้ว <laughs> เซียนผู้ไต่สูงครับ <laughs> นี่ครับถ่อมตัวครับถ่อมตัว โชว์ก่อนเอายกขึ้นแพโชว์ครับนี่ครับขึ้นมาเนาะขึ้นมาเนาะ โอ้ นี่ครับโอ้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 อายเขาอายเขา <laughs> อายเขาครับอายเขานี่อันนี้ประมาณแปดสิบครับนี่ครับโอ้ สุดยอดครับยกโป๊ะ ตืดโอ้โห ไหนครับ
โอเคอยู่ครับโอเค
ผ่านอยู่ผ่านครับผ่านครับ ครับพี่น้อง นี่ครับผมโอ้ บ่ขาดดอกเจ็ดสิบถ้าเต็มกระบาลนี่ร้อยกว่าเนาะร้อย
นี่ก็เก็บนั่นแหละนะ
นี่ครับ
หกสิบได้อยู่ครับ
หกสิบครับผ่านครับผ่านนี่ครับโอ้ มันไปมันมันยังว่าหรอวะเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้องโอ้จับออกมางัดออกมาตั้งเกงไหนครับเนี่ยครับปลาข้อใหญ่ครับนี่ครับตัวแรกผ่านไปแล้วครับ วืดวืดตัวที่สองครับนี่ครับโอ้ใหญ่ๆครับผมตัวสวยๆหนองบัวแดงครับนี่ทีมงานหนองบัวแดง นี่ครับโอ้โหขนาดมาทีหลังเลยครับโอ้สุดยอดครับนี่ครับมาทีหลังมาช้าดีกว่าไม่มาครับทีมงานหนองบัวแดงครับ ไม่ขาดครับสามสิบสี่สิบโลครับโอ้สุดยอดครับนี่ พอได้เจ้าพอได้เจ้าครับ